สวัสดีครับเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะชุบนาฬิกานะครับนี่เลยครับภาพก่อนทำและหลังทำนะครับผมจะขึ้นให้ดูก่อนเลยนะอย่างตัวเนี้ยผมก็แกะออกมาชุบให้เพื่อนๆเห็นเลยนะครับว่าทุกชิ้นทุกอย่างผมจะชุบทั้งข้างนอกข้างในนะครับทองเนี่ยก็จะเลือกได้สามแบบนะครับก็จะเลือกได้เป็นสีทองนะครับหรือสีพิงโกนะครับเขาเรียกว่าทองชมพูเนาะหรือไม่ก็เป็นทองคำขาวนะครับส่วนเคสเนี้ยคือนาฬิกา Seiko นะครับก็มีเพื่อนๆส่งมาให้ผมชุบนะครับส่วนค่าชุบทั้งเรือนเนี่ยก็หลายพันบาทนะครับก็อยู่ที่ช่วงราคาว่าทองช่วงนั้นมันขึ้นไหมนะครับส่วนทองที่ใช้ชุบก็คือเขาเรียกว่าทองไมคอนนะครับร้านผมเนี่ยจะชุบสองไมคอนเลยใครอยู่ต่างจังหวัดก็ส่งมาชุบกับผมได้นะครับหรือว่าโทรมาสอบถามไลน์มาสอบถามราคาค่าชุบก่อนได้นะครับไม่ว่าจะชุบ Seiko นะครับหรือชุบนาฬิกาสวิสต่างๆก็รับชุบได้หมดนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ลอกไม่ดำนะครับรับประกันให้ด้วยนะครับหกเดือนเต็มเลยนะครับผมแล้วก็ใครอยากจะซ่อมนาฬิกาอยากจะเปลี่ยนกระจกอยากจะเปลี่ยนยางกันน้ำร้านผมก็รับทำครบวงจรเลยนะครับชื่อร้าน วอชท์ทูวี นะครับก็เข้ามาหาผมได้นะครับร้านอยู่แถวรามคำแหงอยู่กรุงเทพนะครับโอเควันนี้ผม วอชท์ทูวี ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ